แต่งหน้าตาม TikTok ไม่เห็นจะเหมือนเขาเลยปะหน้าโคตรจะคมทำครั้งเดียวได้ปะทำไมชอบบังคับพี่ทุกเรื่องเลย แล้วจะให้ทำยังไงอะเป๊กกะปูนี้นะคะ จะมาลองแต่งหน้าตาม TikTok ดูเขาบอกว่าถ้าเรา search ในคำค้นหาว่า makeup เรา makeup อันไหนขึ้นมาเท่ากับอันนั้นเหมาะกับการแต่งหน้าของเราหรือว่าเหมาะกับเรานั่นเองวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นกัน แบบไม่โกงแบบไม่เคยลองเล่นมาก่อน มีแต่ ad อะวิดีโออะ ถ้าขึ้นอันแรกก็คืออันเนี้ย ตัวแรกรู้จะลงบำรุงของ Bobbi Brown ต่อมาตัวนี้น้องขาวมากเพราะว่า reference เราคือหน้าขาวผ่อง ตรงตรงจุดที่เราอยากให้ขาวตั้งแต่ผิวอะ เดี๋ยวเราก็จะลงรองพื้นทับเป็น step ของการเปิดไฟให้ผิว
หน้าขาวตามเล็บเวอร์
ตามเล็บมาต้องลงคอด้วยนะไม่งั้นจะแปลก
เปิดไฟจริงกระทบไฟแล้วแบบ
โคตรขาวคิ้วเราก็จะมีความสีบางๆเบาๆเลยต้องทำอะไรหลายอย่างเหนื่อยตอนทำแต่ตอนเห็นผลงานแบบเออคุ้มเยอะดีปัดขน
ขาว
อันนี้ปกติพี่จะไม่เขียนเท่าคิ้วจริงพี่จะเขียนยาวกว่าคิ้วจริงออกมาเพื่อให้หน้าเราดูเล็กถ้าคิ้วยาวแล้วคิ้วใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าหน้าเราเล็กลงแต่งหน้าหลอกผู้
แต่งหน้าหลอกผู้
ข้างนี้ที่เขียนคิ้วยาวออกมากับข้างนี้เห็นปะองศาของหน้าข้างนี้มันจะสั้นมากเราก็จะทำให้หน้าเราใหญ่แต่ข้างนี้มันยาวปะมันก็ทำให้หน้าเราเล็กเพราะนั้นเราจะยืดมันออกไปก็เขียนตามคิ้วจริงเราไปเลยแต่แค่ว่าทำให้มันหนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นเขียนตามรากอันเดิมออกมาจากนั้นจะไปที่ตา พี่จะแต่งล้ำกว่าเขาได้ไหม
ไม่ได้นะตำรวจตรวจ makeup เวอร์
ขอล้ำกว่าได้ปะเธอ
เขาขาวโคตร
หรือเขาสวยที่เขาขาวอะได้เลิกแต่งละได้เลิกแต่งละได้เลิกแต่งละ
สีหมด
ต่อมาสีตาที่จะลงเป็นสีทาตาของ Flower Known สีเขาสวยมากเลยวะน้ำตาลส้มอะซื้อค่ะ palette นี้ต้องมีแล้วเราก็จะปัดลากยาวๆมาเลยลงตาล่างลากมาหลอกๆ มันมีคนกรีดอายไลเนอร์แล้วพูดได้ด้วยเหรอเหมือนแต่งหน้าคนใบ้เขียนหัวตาจ้ะ เราจะเก็บความเปียปังด้วยคอนซีลเลอร์ เทคนิคการกรีดอายไลเนอร์อยากให้เส้นมันคมชัดนี่คือคอนซีลเลอร์ใช่ไหมเธอใช้แปรงแบนๆอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้เลยหักลบกบหนี้กันไป
แบบนี้ไม่ได้ยินคำนี้นาน
แก่ปะ
คลาสสิกอะ
หักลบกบหนี้กันเคยไหมเวลายืมอะไรเพื่อนไปเพื่อนทำหายแล้วแบบเราทำหายบ้างอ้าวหักลบกบหนี้กันไป
เจ้าเจ้ากัน
อุ๊ยเจ้าเจ้าแก่มากไม่มีเจ้าไม่พูดรุ่นพี่ไม่พูดเจ้าเสมอกันลองติดขนตาปลอมกันไม่ใช่ลองติดไอ้นี่
ติดตาสองชั้น
Give me give me give me more give me give me more.
ทำครั้งเดียวได้ปะเราทำทุกอย่างให้เสร็จเลยใช่ปะเฮ้ยหงุดหงิดทำไมชอบบังคับพี่ทุกเรื่องเลย วันนี้จะเสร็จปะลุคเนี้ยจะกรีดให้หางตามีความเชิดแต่ทำยังไงให้ตามันไม่ตกก็ต้องกรีดยาวมาก่อน แต้มมันขึ้นไป <gasps> ไม่เท่ากัน feel แบบเข้มก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ต่อมาติดขนตาละลุคนี้เราจะหลอกให้ตาเรามันมีความยาวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะติดขนตาห่างๆว่าเรากรีดอายไลเนอร์หลอกไปแล้ว ลองแต่งแบบเร็วๆแบบไม่พูดแล้วนะไม่พูดบอกว่าไม่พูดไงไม่พูด ไม่เห็นจะเหมือนเขาเลยปะไม่เห็นจะเหมือนเขาเลยปะหน้าโคตรจะคม ปัดขนตาแล้วนะ ขอเป็นตัวเองได้ปะไม่ขอตามใครได้ไหมอ่ะอุ้ยมันมันสวยกี่โมงอ่ะให้ช่างทำไหม
ช่างไม่ว่า
ช่างก็ไม่ว่าง อะไรก็ไม่รู้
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 ตาเราเข้มกว่าเขาไปหลายเบอร์
เราต้องเบามือนะปุกลุก
คุณตำรวจตรวจเครื่องสำอางลงได้เลยเพราะว่าไม่ทำตามกฎ
ครับ เป็นเวอร์ชั่นสายคม นี่ไงเหมือนยัง
เหมือนแต่แค่ว่าของเขาอะหน้าหวานแต่เราอะ
แล้วจะทำยังไงอะ
อันนี้บอกคนว่า
อ๋อบอกเฉย
เราหน้าคมอะไรดูเข้มกว่าเขา
ๆอ๋อบอกเฉยๆใช่ไหม
ไม่ว่าอะไรเลย
ทำอะไรต่อ
แก้มค่ะ
พี่จะใช้สี Brandy Bear Cherry ศูนย์สามสีน่ารักเนาะ แก้มแล้วเหลือ contour สีสวยอะ ชอบเนื้อของอันนี้มากเลยอะ เหมือนตัวเองอะ และนี่ก็คือ finish look ของปุ๊กลุกเป็นยังไงบ้างเหมือนหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแหมมันก็ต้องไม่เหมือนแหละเพราะว่าเราเป็นแบบสายสาวคมมันก็จะยากนิดนึงนะขีดตาเหมือนกันเลยนะเชิดขึ้นอะแต่ว่ายิ่งทำยิ่งคมจนแบบงงมากนี่คือขนตาจริงนะไม่ได้เขียนเพิ่มพอเขียนเพิ่มก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยอันนี้ก็จะเป็นลุคแปลกใหม่ขึ้นใครที่ชอบก็สามารถที่จะไปแต่งตามกันได้ให้คะแนนลุคนี้เท่าไหร่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ